โอเค เดี๋ยวจะมาแนะนำนะคะสำหรับของที่มีอยู่ในตัวโลจิสติกนะครับ หรือว่าตัวของพวก Hollow Zero พวก End Game Content อะไรต่างๆ ที่อยู่ในตัวของ Outpost เนี่ยนะครับว่าแต่ละอันแลกอะไรดีพวกอะไรพวกนี้ใช่ไหม C Merit เอ่ย Investigation Merit เอ่ยอะไรพวกนี้ อันนี้ได้จาก Hollow Zero นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่คือ Hollow Zero เป็นหลัก ส่วนไอ้พวก uh Investigation Merit ไอ้เขียวๆเนี่ย อันนี้ได้จากเวลาเราไปตีบอสประจำสัปดาห์ สาม ครั้งแบบฟรีนะครับ ก็จะได้อันนี้มา แล้วก็เล่นเอ่อ G Defense รู้สึกว่าเล่น G Defense ก็ได้เนาะใช่ไหมเล่น G Defense ก็ได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยได้เหมือนกันตรงนี้นะครับ ได้อื่นได้จิ๊กซงจิ๊กซอด้วยนะ เดี๋ยวค่อยพูดถึงกันอีกทีนึงนะฮะสำหรับจิ๊กซอ แล้วก็ตัวของ Daily Assault เนี่ยดูจากตรงนี้ได้ไหมเอ่ย Daily Assault ก็ได้เหมือนกันนะครับไอ้เขียวๆเนี่ยได้เหมือนกันนะครับ ถ้าในระดับ เก้า ก็ได้เหมือนกัน ก็คือแบบสูงสุด เก้าเนี่ยก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเน้นจริงๆก็เน้นแค่ หก ก็ได้นะครับ คือจริงๆอ่ะไม่ได้อยากให้ซีเรียสกับตรงนี้มาก แต่ว่าเก็บหอมรอมริบไว้หน่อยก็ดีนะครับสำหรับตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะแนะนำแล้วกันสำหรับว่าอันไหนน่าแลกนะครับ อย่างแรกเลยก็คืออพูดถึงนี้ก่อนก็คือ Tuning Caliber นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเอาไว้ใช้สำหรับเลือก stat หลักในแผ่น disc ที่เราต้องการจะสร้างเนาะ อันเนี้ยจริงๆผมว่าแนะนำว่าให้แลกไว้ก็ดีนะครับ แต่ว่ามันมันใช้เรื่องของค่า C merit เยอะมากก็คือ สองพัน นะครับ แต่คืออันเนี้ยผมว่าคือแลกไว้ไม่เสียหาย เพราะว่าในอนาคตที่เรามีโอกาสที่จะจูนแผ่น disc หรือบางทีเราไม่มีโอกาสที่จะไปนั่งสุ่มหาแผ่นบ่อยๆอะไรพวกนี้แล้วเรารู้สึกรำคาญมากจริงๆมันมีโอกาสที่มันจะมีแผ่นดีเกิดขึ้นมาได้ แต่ตรงเนี้ยผมอยู่ให้อยู่ในระดับที่แบบว่าถ้ามีเยอะขนาดนี้อย่างผมเนี่ยถ้าเก็บนั่งเก็บประจำสัปดาห์ทีละทุกสัปดาห์มันจะได้สูงสุด หนึ่งพันเก้าร้อย ใช่ไหมถ้าแลกไว้ก็ไม่เสียหายสำหรับเดือนหนึ่งนะครับแลกไปเถอะเพราะว่าในอนาคตถ้าสมมติว่าเรามีปัญหาเรื่องของการจูน disc ที่มันยากลำบากจริงๆเนี่ยอันนี้มันจะมาช่วยเรื่องของ save เวลาได้นะครับคือแบบสิ่งที่จะสำคัญที่สุดของเกมแล้วก็ของทุกคนเลยคือเรื่องของเวลา เพราะงั้นเนี่ยอันเนี้ยถ้าเกิดว่าจะแลกจริงแลกได้นะครับแต่เนี้ยอันเนี้ยผมแนะนำ <laughs> เทปเทปสสีเทาเนี่ยแลกๆไปเถอะครับเพราะว่ามันคือเป็นการเพิ่มเกลือ <coughs> เป็นการเพิ่มเกลือให้กับ account เรานะครับบางทีมันอาจจะได้ S rank ที่สามารถที่จะในอนาคตอาจจะเอามาใช้งานได้ถ้าเกิดว่าขัดหลายๆรอบอะไรพวกนี้นะครับอย่างพวก ดี พี เอส อะไรต่างๆก็มีลุ้นอยู่นะครับบูปองเนี่ยอันนี้ผมถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่มีพวก Bangboo ที่เป็น Bangboo แบบพวก essential ต่างๆ แล้วอย่างพวก อ่าปาปารัสซี่ พวกตัวถ่ายรูปที่ใช้กับแอสตาหยาวอะไรพวกเนี้ย ตัวของอ่า ตัวของสายที่มาจากพวก เอ่อ anomaly นะครับ อย่างตัวที่เป็นเหมือนเป็นลูกน้องของฮิวโก้อะไรพวกเนี้ย ที่เป็นของสาย anomaly นะครับ แล้วก็ อ่าของเยชุนกวงอะไรเงี้ย คือแบบมันจะมีอยู่แค่ประมาณสอง สาม สี่ตัวที่มันจำเป็น แล้วก็ อะโวคาโดบูก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะสำหรับคนที่แบบเป็นสายฟรีแล้วพวกเนี้ย อันเนี้ยถ้าเกิดว่าใครที่เล่นมานานๆแล้วผมว่าจริงๆจะแลกหรือไม่แลกก็ได้ แต่นี่คือแบบว่าถ้าเกิดว่ามีเยอะขนาดนี้แลกไปเถอะครับ จริงๆนะครับ คือแบบว่าอย่างน้อยก็เอาไว้ใช้แบบเวลามันมีตัว Bangboo ที่มันน่าสนใจในอนาคตอะไรอะไรพวกเนี้ย มันก็เอามาใช้งาน คือส่วนใหญ่มันเอาเป็นเรื่องของเป็น eye candy มากกว่า นะครับ เอามาใช้เป็น damage เป็นอะไรแบบจริงๆจังๆเนี่ยมันจะมีอยู่แค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นแหละนะครับ ที่มันมีประโยชน์จริงๆนะครับ อ่ะอันเนี้ย daily performance อันเนี้ยก็มันคือเป็น currency ใหม่นะครับ ที่ เอามาใช้เพื่อแลกพวก buff ต่างๆของตัวละครที่เขาได้ buff มาเนาะสำหรับอันนี้ก็จะมีเป็นพวกแบบ เดี๋ยวให้ดูกัน ก็จะมี อย่างตัว
Feels like Miss Cecilia really
เอเลนนะครับ ที่ผมแลกไปแล้วก็คือค่าตรงนี้นะครับ
Time for some joker.
ที่จะมาแลกจนถึงระดับหกนะฮะหรือว่าเป็น ตัวที่
Touch my tail.
ผมยังไม่เคยได้แลกเลยก็คือ
Awaiting further instructions.
ตัวของ น้องลาบสิบเอ็ดนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้เอามาแลกโดยตรงนะ มันจะเอามาแลกกับ ตัวอันนี้นะครับ คือ potential silhouette ซึ่งจะใช้สูงสุดอ่า agent ละหกชิ้นด้วยกันมั้งเออ agent ละหกชิ้นนะครับ
Ready and waiting.
อ่าเดี๋ยวดูกันว่ามัน ใช้กี่อันนะ ก็เนี่ย มันใช้ตรงนี้ใช่ไหม ตัว agent แต่ละตัวนะครับ อ่าจะแลกได้สูงสุดหกอันเนาะนะครับ ก็จะใช้หก หกพันซึ่งตรงนี้มันจะได้จากการที่เราเล่น daily แล้วก็เล่นประจำสัปดาห์นะครับ มันก็จะได้อันนี้แจกมาเรื่อยๆ และอีกทางนึงที่จะสามารถได้เร็วที่สุดก็คืออันนี้เหมือนกัน ก็คือใช้ตัว merit ตัวเขียวกับตัวน้ำเงินเนี่ยนะครับ ที่เป็น C merit เนี่ยก็แลกได้ ก็จะได้เอ่อเดือนละหนึ่งเอ่อเดือนละ สองพัน นะครับ อ่า currency นี้ได้ หนึ่งพัน currency นี้ได้อีก หนึ่งพัน นะครับ ก็แลกได้สองตราสองอันนั่นแหละ พูดกันง่ายๆนะครับ อันนี้ผมก็ถ้าเกิดว่าใครที่มีตัวละครที่เราคิดว่าจะใช้ในอนาคตอยู่แล้ว ผมว่าแลกไปเถอะ เพราะว่า อันนี้มันกินกินทรัพยากรเยอะเหมือนกัน คือ สองพัน เท่ากับ Tuning Caliber แต่อันนี้มันมีประโยชน์จริงก็คือ เวลามันแลกแล้วมันได้ใช้แล้วมันอยู่ถาวรนะครับ ในขณะที่อันเนี้ย คุณก็แล้วแต่ดวง <laughs> คือแบบต่อให้คุณใช้ main stat นี้ถ้าเกิดว่า sub stat มันไม่ดีก็มันก็ไม่มีประโยชน์นะครับ บางทีมันอาจจะได้ประโยชน์ไม่สูงสุดอะไรพวกนี้ ก็มันควรจะใช้ควบคู่กับไอตัวที่มันล็อกไอตัว sub stat อีกอันหนึ่งมันถึงจะคุ้มค่าจริง นะครับ แต่ก็แลกไปเถอะนะครับไอพวกเนี้ย อันนี้จะเหมาะกับคนที่ยังไม่มี buff สำหรับพวก agent ที่จะเอามาใช้งานจริงๆ ก็อันนี้ก็แลกไปได้นะครับ ต่อมาอันนี้ Prepaid Power Card อันเนี้ย ผมแนะนำสำหรับคนที่ไม่มีเวลาที่จะเล่นเกม ผมแนะนำให้แลก เพราะว่าหลังๆมาเนี่ยคือเอ่อจาก cycle ในการเล่นนะครับสำหรับเอ่อถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เพื่อนๆอาจจะแบบว่า ทำงานแล้วมาเล่นในตอนเย็นจริงๆแล้วเนี่ยแล้วบางทีเราอาจจะเคลียร์ไม่ทันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ตอนเช้ามาเปิดเกมบนรถไฟบนเปิดเกมบนแบบรถสาธารณะอะไรเงี้ย ผมแนะนำว่า ถ้าไม่มีเวลาเล่นจริงๆ แลกมานะครับมีประโยชน์เพราะว่า อันเนี้ยมันใช้ในการ สร้างแบตเตอรี่ได้นะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดู สำหรับการสร้างแบตเตอรี่เนาะ อันนี้ผมไม่ชัวร์ว่ามันอ่าเนี่ยกดไปที่ตัว B นะถ้าเกิดว่าอยู่บนคอมเนาะ เราไปดูที่ตรงนี้ฮะคือ อ่าตัวแบตเตอรี่นะครับดูในตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็มากดดูแบตเตอรี่ตรงนี้ แต่เออมันจะมีการ craft อยู่มั้ง คือผมจำไม่ได้ว่ามัน craft เนี่ยมัน craft ตรงไหนได้หรือว่ามันต้องไปกดตรง power card ไม่รู้ เอ่อนี่นี่นี่กดตรงนี้ก็คือเข้ามาที่ manage item นะครับ รู้สึกมันมาเออมาตรงนี้ดีกว่าเออมาตรงนี้นะครับแล้วมาที่ manage item เนาะ แล้วก็นี่ครับ Ether Battery ใช่ไหม คือเมื่อก่อนอ่ะมันจะมีเป็นบัตรฟรีอะไรของพวก Victoria Housekeeping อะไรพวกนี้แต่ตอนนี้คือมันไม่มีแล้วมันปรับเป็นแบตเตอรี่หมดนะครับ แล้วตรงนี้เราจะเห็นนะมันคือค่าแบตเตอรี่ชาร์จที่เรามีหรือเป็นค่า เอ พี ที่มันรีในแต่ละวันนะครับ สมมติเราตื่นมาตอนเช้าใช่ไหมค่า เอ พี เราเต็มสองร้อยสี่สิบอย่างนี้ใช่ไหม อันเนี้ย แลกทีหนึ่งเนี่ยมันก็จะใช้หกสิบหน่วยของแบตเตอรี่แล้วก็ใช้ ไอ้ prepaid power card เนี่ยเป็น power card แบบจ่ายล่วงหน้านะครับใช้อันเนี้ยไป หนึ่งอัน อันนี้มันก็จะเป็นการเอ่อ save เรื่องของ เอ พี ที่เราจะเสียไปฟรีๆในช่วงระหว่างวันที่เราอาจจะยังไม่ได้ใช้งานในช่วงเช้า หรือว่าบางทีเราอาจจะแบบเต็มจริงๆอันเนี้ยเราก็สามารถที่จะเอามาใช้ตรงเนี้ยในการ เก็บพลังงานไว้เล่นในช่วงที่เราเอ่ออยากจะ auto เก็บพวกแผ่น disc เอยหรือว่า เอามาเล่นในช่วงเวลาที่เราไม่มีเวลาจริงๆก็ได้ซึ่งตรงนี้ผมว่ามันมันมีค่ามากนะครับสำหรับเรื่องของการ ย่นระยะเวลาถ้าเราไม่มีเวลาที่จะมาเล่นจริงๆอะไรพวกนี้อันนี้ผมแนะนำว่า ถ้าใครมีปัญหาเรื่องของตรงนี้ แนะนำให้แลกไว้นะครับแนะนำให้แลกไว้มันก็จะประมาณ พันสองร้อย ก็แพงนิดนึงแต่ผมว่าถ้าเทียบกับการไม่เสียเวลาไม่เปลืองเวลามากผมว่าก็ดีนะ นะครับก็แลกเก็บไว้ก็ได้นะครับสำหรับตรงนี้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครมีเยอะแล้วไงอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องแลกบ่อยๆก็ได้นะครับไว้ไว้แบบว่าขาดขาดไว้อะไรเงี้ยก็แลกไว้ที่หลังก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครแบบมีปัญหานี้จริงๆผมแนะนำให้แลกนะครับแลกไปเถอะนะฮะ แล้วก็เนี้ย Deep Cleaning Service Card เนี่ยอันนี้ผมว่ามันคือเป็นคล้ายๆ Victoria Housekeeping ป่ะสำหรับอันนี้นะฮะ ทำเอ่อทำให้ Proxy นั้นสามารถที่จะ ผ่าน Hollow Zero ได้ ใน Wither Domain แล้วก็ Mystery Arpeggio Fall และ เคลมรางวัลได้โดยตรงอ๋ออันนี้เป็นเรื่องของการเคลมรางวัลคืออันเนี้ยสำหรับคนที่ ถ้าใครเล่น End Game หรือว่าเล่น Hollow Zero ที่เป็นพวก ในระดับเก่าๆอะไรแล้วอยู่อยู่แล้วเนี่ย อันนี้อาจจะไม่ได้จำเป็นอะไรมาก อันนี้ไม่ต้องแลกนะครับ เพราะว่ารางวงรางวัลอะไรเราค่อนข้างที่จะครบแล้ว แล้วมันรางวัลมันค่อนข้างจะเป็นเศษๆนะครับ ตรงนี้ผมคิดว่าแล้วแต่คนว่าจะแลกไหม ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่เคยเคลียร์เนี้ยก็ลองแลกดูนะครับว่ามันสามารถที่จะเคลมรางวัลอะไรได้บ้างนะครับสำหรับอันนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครแบบเล่นมาตลอดเนี่ย อันนี้ไม่ต้องแลกหรอกนะครับ อันนี้ก็เป็นอ่า hidden treasure หรือว่าเป็นอ่าการแลกพวกชิ้นส่วนที่เอาไว้อัพในส่วนของที่เป็นบอสอันใหญ่ใน Notorious Hunt นะครับ อันเนี้ยอันนี้เราเคยแนะนำกันไปแล้วก็คือแบบว่า ถ้าจะแลกจริงเราดูก่อนครับว่าวางแผนไว้ว่าเราจะอัพตัวละครอันไหนเป็นพิเศษ ถ้าสมมติว่าตัวละครที่ใหม่ที่สุดอย่างตอนนี้ก็คืออันนี้นะครับ ก็คืออันของพี่พี่เย่พี่ชายเย่เนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะมีภาษีในการที่จะถูกนำมาใช้งานในอนาคตบ่อยกว่าชาวบ้านเขา อันนี้ต้องต้องเรียกก่อนนะว่าอาจจะบ่อยกว่าชาวบ้านเขายังไงเนี่ยบางทีมันอาจจะมีอยู่ในข้อมูลของพวกอ่า creative เอ่อ content creator server อะไรพวกนี้ถ้าเกิดว่าบางทีมันมีข้อมูลมา มันอาจจะบอกก็ได้ว่า อันนี้มันใช้กับตัวละครใหม่หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยอย่าไปอย่าไปเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับบางทีต้องรอให้ patch มันออกมาก่อนแล้วค่อยมาแลกดีกว่า มันจะชัวร์ที่สุดนะครับ ถ้าเกิดว่าให้ผมแนะนำจริงอ่ะอันเนี้ยไว้รอสิ้นเดือนแล้วค่อยแลกก็ได้ หรือถ้าเกิดว่าตัวละครที่เราจะสร้างที่เราจะอยากจะเปิดจริงมันมาเนี่ย เราก็ค่อยไปแลกตอนที่มันออกมาจริง ๆ มันก็จะโอเคกว่านะครับ แต่ถ้าเราไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วเนี่ยผมก็ยังแนะนำให้แลกอยู่นะ เพราะว่ามันลดเวลาในการเล่นเกมนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรามีตัวตัวบอสหรือว่าตัวตัวละครอะไรที่เราอยากที่จะปั้นในอนาคตอย่างพวกตัว standard banner อะไรเงี้ยก็แลกๆไปก็ได้นะครับ ให้มันแบบว่ามีอยู่ในระดับที่อย่างน้อยให้มันถึง เก้า ชิ้นน่ะต่ออันนะครับ ให้มันถึง เก้า ชิ้นมั้งนะอันนี้ก็แล้วแต่เราว่าถ้าเกิดอันไหนน้อยสุดก็แลกอันนั้นก็ได้ แต่ถ้าเป็นอันใหม่ก็จะมีภาษีในการถูกใช้งานได้บ่อยกว่านะครับ ก็ลองดูกันได้นะครับอ่า W-Engine Chip อันนี้ผมแนะนำให้แลก อันนี้ใช้เยอะสุดนะครับ สามพัน อันเนี้ยตัวอ่าจิ๊กซอว์เนี้ยมันจะสามารถเอาไปใช้งานได้ สองอย่าง อย่างแรกคือไปแลกตัว W-Engine แบบฟรีในแบบ Rank A ในอ่าในนี้ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันก็คือตรงนี้นะครับ กลับไปที่ซอยหกนะครับ ไปที่ Box Galaxy นะฮะสำหรับจิ๊กซอว์เนี้ยคือแลกแค่ตัวจิ๊กซอว์ไว้ก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวจิ๊กซอว์เนี้ยมันสามารถที่จะแลกได้ สอง อย่างเนาะอย่างที่เราบอกกันก็คือเนี่ย W-Engine จากในนี้นะครับ
We have some limited edition items in stock.
หนึ่งชิ้นใช้หกจิ๊กซอว์หกชิ้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าอยากจะขัดให้ได้ครบห้าดาวเนี่ยก็ต้องใช้ทั้งหมด ห้า ชิ้น <laughs> ใช่ไหมน่าจะ ห้า ชิ้นนะน่าจะ ห้า ชิ้นนะครับ ก็หก ห้า สามสิบนะครับ ก็คือต้องต้องใช้ถึง สามสิบ อัน ถ้าจะเกิดจะขัดให้ได้ครบตัวของ ห้า ดาว ซึ่งผมก็แนะนำว่าให้ขัดไว้นะนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยถ้าใครที่เพิ่งเริ่มเล่น ผมแนะนำว่า ให้แลกพวกนี้ไว้นะครับ อย่างแรกคือเนี่ย Original Transmorpher อันนี้ใช้กับจาวได้ อันเนี้ย Whipping Gemini ก็ใช้กับพวก Anomaly ได้ แต่วันนี้ต้องอ่านเงื่อนไขนิดนึงนะว่ามันเหมาะกับตัวไหนมากที่สุดนะครับ Steam Oven อันเนี้ยอาจจะไม่ค่อยแนะนำให้ให้แลกเอง อาจจะแบบว่าให้ให้หาเอาจากกาชาเอาเผื่อมันออกมาดีกว่า แต่ถ้าเกิดว่าจำนวนจริงๆก็ใช้ได้นะครับ หรือว่าตัวของ Fossilized Core อันนี้ก็ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน อยู่ที่ว่า
Hey there, having trouble deciding what to buy?
ตัวละครมัน ต้องการเรื่องของค่า Impact หรือว่า
I can always give you some tips.
เรื่อง เรื่อง Energy Regen เป็นหลักนะครับ แล้วก็ Starlight Engine จริงๆก็ดี แต่ว่ามันก็จะแบบว่าเหมาะกับสายเป็นแบบว่าพวก Quick Assist อะไรพวกนี้ ซึ่งตอนนี้มันก็จะมีตัวละครแบบไม่กี่ตัวที่สามารถเล่นแนวนี้ได้นะครับ อันนี้สำหรับมุมมองผมนะ แต่ว่าคือมันไม่ได้ดีเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับสำหรับอันนี้นะ แต่คือมันมันก็ยังเป็นอันที่ดีที่สุดในสายแบบที่สามารถแลกได้จากตรงนี้นะครับ แล้วก็ Reinforced Gourmet ก็เป็นอันที่ดี มากๆเหมือนกันอีกอันหนึ่งสำหรับ
I have a feeling that your luck is out of this world today.
Anomaly ทั้งสองอันนี้ดีเหมือนกัน แต่เงื่อนไขมันจะต่างๆกันนิดนึงนะ
Want to give it a whirl?
อันนี้ผมอาจจะไม่ได้โฟกัสตรงนี้มากนะครับ ผมว่าผมใช้ Reinforced Gourmet มากกว่า Whipping Gemini อีกนะครับ งั้นเราดูได้ Puzzle Sphere ผมไม่แนะนำให้แลกจริงๆแล้วเพราะว่ามันมีอันอื่นที่ดีกว่านะครับ มันมีของอีเวนต์ของเยชุนกวงใน สองจุดห้า ที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยที่มันดีกว่า แต่ว่ามันก็มันก็หมดไปแล้วนะ <laughs> นะครับ คือถ้าเกิดว่าจำนวนใจจริงๆมันอาจจะต้องแลกแต่ผมว่าผมไม่แนะนำจริงๆ อันนี้ไม่แนะนำนะครับ ก็เก็บไว้ถ้าเกิดว่าใครจะ
Hey there,
แลกเป็นพวก rank A ผมแนะนำว่าให้แลก
having trouble deciding what to buy?
เก็บไว้ก่อน
I can always give you some tips.
แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มีปัญหาเรื่องของ W-Engine ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะพามาดูที่
Did you get what you were looking for?
ตรงนี้นะฮะ ก็คือตรงร้าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ Collectible Exchange นะครับ มันเป็นรูปแบบนี้นะครับ แล้วมาดูตรงตรงนี้ครับ W Engine Exchange นี่อันนี้นะครับ อันนี้คือเป็นก้อนเหลือง <laughs> ผมเรียกว่าก้อนเหลืองแล้วกันนะ เป็น Microcontroller Unit นะครับ อันเนี้ยมันเคยมีแจกมากับตอนที่ถ้าเกิดว่าใครเติมเงินใน patch สองจุดห้า ใช่ไหมที่เติมเงินถึงเท่านั้นแล้วจะได้อันเนี้ยสี่ก้อนฟรีนะครับ อันนี้เราสามารถหาได้เองด้วยนะครับ โดยการเอาจิ๊กซอว์หกสิบ อันไปแลกมันก็จะได้หนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าได้ครบสี่ชิ้นเนี่ย ก็จะสามารถแลก W Engine ระดับ Rank S ได้ เออ อันนี้อันนี้น่าจะน่าสนใจสำหรับคนที่ไม่มีปัญหาเรื่องของ W Engine Rank A ในการใช้งานนะครับ แต่เราจะไม่ลงลึกอะไรตรงนี้มากนะครับ อันนี้ก็คือว่าที่ผมแนะนำก็คือว่า อย่าเพิ่งรีบแลกก็ได้สำหรับตัวของก้อนก้อนเหลืองอันนี้ เก็บจิ๊กซอว์ไว้ก่อนนะครับ แลกทุกเดือน แนะนำให้แลกทุกเดือนแหละนะครับสำหรับตอนนี้ก็เผื่อมันในอนาคตเนี่ยเขามี Engine ประจำตัวแบบ Limited หรือเป็นอ่าอันอื่นที่มันน่าสนใจกว่านี้ หรือว่าตรงกับสายที่คุณเล่นมากกว่านี้ แล้วเราค่อยมาดูกันว่ามันน่าแลกมากขึ้นไหมอะไรประมาณนี้นะครับ อย่างน้อยก็แลกเก็บไว้ก่อนสำหรับตัวจิ๊กซอว์มันก็จะดีมากๆนะครับสำหรับตรงนี้นะนะครับ อ่าเรื่องของจิ๊กซอว์ก็ประมาณนั้นเนาะแล้วก็ อ่าเดี๋ยวเรามาดูเอ่อที่เหลือกันนะครับสำหรับเรื่องรางวัลเนาะ ไม่ใช่ตรงนี้สิ เอ่อ ไปที่อันนี้ ไม่ใช่ <laughs> นี่นี่นี่ Association Supply อันนี้ตรงนี้อ่ะ ต่อมาก็คือ Bangboo System Widget ถ้าเกิดว่าเล่นไปเรื่อยๆนี้ไม่ต้องแลกครับ ไม่มีประโยชน์ <laughs> คือถ้าเกิดว่า Bangboo เราไม่ได้อัพบ่อยๆเนี่ยคืออย่าไปแลกมาเยอะครับ ไม่มีประโยชน์เลย จริงๆ คือแบบ Bangboo ที่มันใช้งานได้ดีจริงๆมีอยู่แค่ประมาณ สี่ห้า ตัวไม่เกิน สี่ห้า ตัวนั้นก็เยอะแล้วนะครับ จริงๆอย่าไปแลกมาเยอะครับ แค่นี้ผมก็มีเยอะแล้วเนี่ย มีเท่าไหร่เนี่ย ห้าพันกว่าเนี่ย อันนี้มันมาจากไอตัวของ Battle Pass ด้วยมั้ง อันเนี้ยนะครับ ก็เลยผมว่าแนะนำอย่าไปแลกเลยนะครับ ถ้าเกิดมีเยอะแล้ว อันนี้แลกแลกเก็บไว้นะครับ จะได้ไม่ต้องมานั่งฟาร์มเองนะครับ พวก อันนี้เพิ่มเวลของ agent อันนี้ W-Engine ผมว่าก็แนะนำให้แลกไว้เหมือนกัน เพราะว่ามันแค่ร้อยเดียว อย่างละร้อยแลกไปเถอะอันนี้สองร้อยกว่าแลกไปเถอะ อันเนี้ยสำหรับคนที่เล่นในช่วงแรกเลยเดนนีนะครับแลกได้ เล่นสัปดาห์เดียวก็ได้แล้วเนี่ยหกร้อยเล่นสัปดาห์เดียวก็ได้แล้วแลกทุกสัปดาห์ไม่ใช่ แลกทุกเดือนได้เงินตั้งเท่าไหร่ ตั้ง สามแสนเออสามแสนมันก็ไม่ได้น้อยนะนะครับ อันนี้แนะนำสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้เติม Battle Pass อะไรเงี้ยอาจจะมีปัญหาเรื่องของการ เอาเงินมาใช้ในการอัพพวกตัวละครอัพพวก skill มันก็มีมีประโยชน์ ตรงนี้ก็เลยแนะนำว่าให้เล่นตลอดสำหรับเรื่องของ Hollow Zero นะครับ มันดีจริงๆนะครับ ก็ อันนี้แลกก็ดี อันนี้แลกเถอะ เพิ่มเกลืออันนี้แล้วแต่มีเยอะแล้วไม่ต้องแลกอันนี้แล้วแต่ถ้าเกิดว่ามีตัวละคร ก็แลกมา แต่แลกไว้ก่อนก็ดีนะครับเผื่อมีตัวละครมาแล้วจะได้ใช้ อันนี้แลกสำหรับคนที่ไม่มีเวลาที่จะเล่น จะได้แปลงเรื่องของพลังงานให้กลายเป็นแบตเตอรี่ไว้ใช้ในอนาคตได้ อันเนี้ย ถ้าถ้าเพิ่งมาเล่นแลกได้ ถ้าใครเล่นพวก Hollow Zero มาแล้วก็ไม่ต้องเล่น เออไม่ไม่ต้องแลก <laughs> อันเนี้ย ดูก่อนว่าเรา ขาดอะไรนะครับ แล้วรอตัวละครใหม่มาก็ได้ว่ามันใช้อะไร ถ้าสมมติว่ามันใช้ ไอสิ่งที่มันมีให้แลกก็เอามาแลกได้ เพราะว่าเวลาเวลาบอสใหม่มันออกมา มันจะอัปเดตนะครับ มันจะอัปเดตว่าเอ้ยบอสใหม่มันออก drop อันนี้นะมันออกของใหม่ เราก็จะได้ไม่ต้องไปฟาร์มเองนะครับ หรือว่าฟาร์มเองน้อยลงเออนะครับ จิ๊กซอว์แลกแลกแลก แลกนะครับ ไม่ต้องแลกอันเนี้ย ถ้าไม่ได้จะบิวแบงบูจริงไม่ต้องแลกนะครับ อ่าโอเค นอกนั้นก็อันนี้แลกเหอะแลกเหอะ แล้วก็แลกเหอะสำหรับคนที่เล่นใหม่ๆก็แลกเหอะนะฮะ แล้วก็ ทั้งฝั่งนี้เนาะ ไอตัวเขียวๆ merit เนี่ย ก็อย่างที่บอกอันเนี้ยเราบอกไปแล้ว เอาที่ยังไม่บอกแล้วกัน Hamster Cage แลกเหอะอันเนี้ยนะครับ เพราะว่า สำหรับคนที่อยากจะดันเพดานของ damage ให้มันสูงที่สุดในระดับ เลเวลสิบสอง หรือ สิบหกสำหรับคนที่ มีขัดตัวละครอะไรพวกนี้มันช่วยได้นะครับ อันนี้แนะนำให้แลกไว้ เพราะว่าถึงคุณไม่ได้ใช้ตอนนี้อนาคตคุณก็อาจจะได้ใช้นะครับ อ่าแล้วก็อันเนี้ยอันนี้คือจริงๆก็แล้วแต่แต่ว่าถ้าใครที่ที่รำคาญในการเปิดหาแผ่น แนะนำให้แลกไว้ก็ดีนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วว่ามันสามารถหาอันนี้ได้จากอีกทางหนึ่งนะครับ ก็คือการไปฟาร์มแผ่นนะครับเนี่ยอย่างอันเนี้ยฟาร์มแผ่นใน เอเลโพโทอันเนี้ยฟาร์มแผ่นเห็นไหมเราก็จะได้นี้ใช่ไหมอันนี้ก็คือเป็นของไว้อัพแผ่นนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือที่จะได้อะจากการที่ได้แบบทางอ้อมนะ ก็คือว่าเรามีแผ่นเยอะเกินไปใช่ไหมเราก็จะต้องมานั่งลบแผ่นทิ้งนะครับ ในตรงนี้ dismantle เนี่ยหรือว่าเป็นการย่อยนะครับ เนี่ยเราก็กดไป quick select ปุ๊บ เราเลือกอันที่เราแบบว่าไม่ต้องการอะไรอยู่แล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเช็ค stat แล้วมันไม่โอเคเนี่ย นี่เห็นปะมันก็จะมาจากตรงนี้นะครับ แต่เนี้ยคือมันจะมากับพวกแผ่นที่เป็น rank S นะครับสำหรับในอันสีเหลือง แต่มันมีอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้ได้แผ่นสีเหลืองอ่าตัวอันนี้อยู่ก็คือว่าเราไปที่ตัวช่องนี้นะครับเนี่ยตัวอันนี้นะครับ อันที่สามเนี่ย แล้วเห็นอันนี้ปะนี่อันนี้นะครับ อันเนี้ยเราสามารถที่จะย่อยแล้วก็รวบรวมให้มันกลายเป็นแผ่นเหลืองได้นะครับ เนี่ยเราก็คลิกไปที่อันสีเหลืองก่อนนะ <laughs> อย่าคลิกอันนี้นะ อันนี้แค่ให้ดูเฉยๆนะครับ คลิกอันสีเหลืองนี้ใช่ไหมแล้วเลื่อนอันนี้ลงมานะครับ แล้วก็ craft นะครับ เนี่ยแล้วพอมันเป็น craft เห็นไหมเรามีแผ่นสีแดงอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าแผ่นเนี่ย คือถ้าเกิดว่าคุณย่อยตั้งค่าให้มันย่อยแผ่น rank A อัตโนมัติอะคุณก็ได้อันนี้มาเรื่อยๆนะครับเนี่ยลากไป เรามาหาจากตรงนี้ก็ได้ มันก็ใช้เงินอยู่นะ เนี่ยใช้อยู่ประมาณแสนกว่า ถ้าใครเพิ่งเริ่มเล่นอาจจะไม่มีงบตรงนี้นะครับ อันนี้เข้าใจได้ ค่อยๆแลกไปนะครับ เนี่ย แต่ถ้าแบบเล่นมาเรื่อยๆมันเงินก็จะล้นแล้วครับ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรแล้วนะครับ แล้วเราก็กดกด craft ไปมันก็จะย่อยตรงนี้ทิ้งแล้วก็ใช้เงินเราไปนะครับ ก็เอาตรงนี้มาใช้ก็ได้ อันนี้ก็เลยเรียกว่าแล้วแต่คนแล้วกันว่าถ้ามีปัญหาเรื่องของการสุ่มแผ่นจริงๆ ถ้าอยากจะมาเล่นกาชาแบบสุ่มแผ่นเอาเองอะไรพวกนี้ก็มาทำอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็อันนี้ก็แล้วแต่คนแล้วกัน แต่ถ้ามันมีเยอะๆจริงๆเนี่ยผมก็แนะนำว่าแลกไปเหอะจริงๆ มันเป็นการสำรอง เป็นการสำรองจ่ายล่วงหน้านะครับ <laughs> เป็นการสำรองจ่ายล่วงหน้านะครับสำหรับตรงนี้ อันนี้แลกนะครับ เพราะว่าสุดท้ายคุณก็ไม่หนีคุณดวงคุณไม่ได้อยู่ดีนะครับ คุณก็ใช้เงินแก้ปัญหานะครับ ใช้เทมแก้ปัญหาไป อันนี้ก็คือเป็นการอัพเวลแผ่นนะครับอ่าระดับเอ่อระดับสามเลเวลสี่เลเวลเนี่ยใช้ประมาณเอ่อ สามสี่ อันสำหรับอันนี้นะแลกไปเหอะนะครับ อันนี้ก็แลกไปเหอะ ถ้าเกิดว่าสะดวก อันนี้ก็แลกไว้ก็ได้นะครับ เผื่อเราไว้อัพ W-Engine อะไรพวกเนี้ยแต่คือ W-Engine ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เปิดบ่อยๆ ก็ไม่ต้องแลกก็ได้ แต่คือมันมันน้อยครับ มันใช้มันใช้แค่ร้อยด้วยเองอะแลกไปเถอะ เงินอันนี้แล้วแต่ เพราะว่าค่านี้มันใช้ตั้งหกร้อยใช่ไหม แล้วอันเนี้ยค่านี้มันไม่ได้หาง่ายเท่าอันนี้ ไม่ได้ไม่ได้หาง่ายเท่า C Merit ที่เราหาได้ทุกสัปดาห์ อันเนี้ยมัน reset ทุกสัปดาห์ก็จริง ระหว่างจะอยู่ Defense กับ โนเอ่อ Daily Assault แต่มันไม่ได้ให้เยอะขนาดนั้นนะครับ และยิ่งคนที่ไม่ได้แบบว่า มีกำลังในการเปิดตัวละครมาสู้ กับ กฎของเกมเพื่อให้ได้แบบ rank S บวกหรือว่าได้ เก้า ดาวอะไรเงี้ยในใน Daily Assault เนี่ยก็จะยิ่งมีตรงนี้น้อยลงนะครับ เพราะงั้นเนี่ยอันนี้อาจจะต้องตระหนี่ทีเหนียวนิดนึงสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ มีตรงนี้เยอะ นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูเงินอาจจะไม่ต้องแลกก็ได้ตรงนี้เพราะมันใช้เยอะเกินนะครับ เก็บไว้ให้ใช้ตรงนี้ดีกว่า หรือบางทีผมก็ไม่แลกด้วยซ้ำอ่ะบางทีถ้าเกิดผมไม่มีปัญหาอะไรผมก็ไม่แลก <laughs> แต่นี่แล้วแล้วแต่สถานการณ์นะครับ ว่าเราโอเคกับการจะแลกตรงนี้ไหมแต่ผมว่าเนี่ยอันเนี้ยแลกก็ดี อันเนี้ยอาจจะไม่ได้สำคัญเท่าอันนี้แล้ว นะครับ อันนี้เก็บไว้เหอะแลกๆไปเหอะ อันเนี้ยไม่ต้องแลกนะครับ บูปองไม่ต้องแลก อันนี้แล้วแต่อันนี้แล้วแต่ ถ้าเกิดว่าไม่ไม่ลำบากก็ก็ไม่ต้องเออไม่ต้องแลกก็ได้ ผมว่ามาแลกอันนี้ดีกว่า อันเนี้ยอันนี้ได้ใช้ยังไงก็ได้ใช้นะครับ คุณหนีไม่พ้น อันนี้ยังไงคุณก็ได้ใช้นะครับ ถ้าเกิดคุณจะเปิดตัวละครยังไงคุณก็หนีไม่พ้น อันเนี้ยถ้าเกิดคุณเปิด W-Engine คุณก็แลกไปเถอะนะครับ หนีไม่พ้น <laughs> แต่เรื่องเงินเนี่ย เอาไว้จำเป็นจริงๆค่อยแลกก็ได้นะครับสำหรับอันเนี้ยผมว่าไปแลกในนี้ดีกว่า ไปแลกในซีเมริตดีกว่า เพราะว่ามันได้ง่ายกว่านะครับ เออส่วน potential archive เนี่ย เอ่อก็อย่างที่ผมบอกนะ คือแบบคำนวณกันดีๆเพราะว่าจริงๆแล้วมันสามารถได้จากการเล่น Daily ไปเรื่อยๆอยู่แล้วในประจำสัปดาห์นะครับ มันอยู่ในนี่นะครับ Errand นะครับแท็บสองแล้วดูใน read read อ่า Eridu Weekly เออเนี่ย นะได้หนึ่งร้อยสองสามสี่ห้า หกเจ็ด แปด ประมาณเก้าร้อยประมาณเกือบพันหนึ่งปะผมไม่แน่ใจว่าพันประมาณพันหนึ่งหรือประมาณเก้าร้อยกว่าๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้มันเราได้ทุกสัปดาห์แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ไม่สะดวกที่จะแลกตรงนั้นก็เนี่ยเล่นทุกสัปดาห์ซะมันก็จะได้ขึ้นเรื่อยๆเองนะครับ แล้วก็จะเอาไป buff พวกตัวละคร เอ่อเก่าๆที่มันถูก buff มาได้เรื่อยๆนะครับ ก็ เอาเท่าที่เราสะดวกแล้วกันนะครับสำหรับใน account แต่ละคนมันไม่ได้เท่ากันอยู่แล้วสำหรับตรงนี้เนาะ นะครับ ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันสำหรับเรื่องของไกด์ในการ แลก ของใน ตัวอันนี้นะสำหรับเรื่องของแบบพวก end game อะไรคอนเทนต์ทั้งหลายแล้วก็คอนเทนต์ประจำสัปดาห์ Hollow Zero นะฮะก็ เป็นประมาณนี้นะฮะสงสัยอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์ถามในในตัววิดีโอได้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะก็ เอาเป็นประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด sub กันไว้ด้วยนะครับก็ฝากกันไปด้วยครับโอเคเพื่อนๆทางไลฟ์โยนก่อนนะเดี๋ยวผม ลาเพื่อนๆในคลิปกันก่อนนะฮะโอเคไปแล้วฮะถ้าชอบก็ เจอกันได้ในไลฟ์นะครับก็กดกระดิ่งกันไม่ได้โอเคผมไปแล้วครับสวัสดีครับ